ดาว เกิดอะไรขึ้นอ่ะ อ๋อ นึกว่าอะไร แล้วนี่ทำไมถึง
ก็ ไม่เห็นแปลกนี่ปกติเราก็เล่นกันแบบนี้อยู่แล้วใช่ไหมดาว
อืมใช่ ดาวตกใจนิดหน่อยอะ ป๊อปลงไปรอข้างล่างก่อนนะ เดี๋ยวดาวแต่งตัวเสร็จแล้วเดี๋ยวตามลงไปนะ
โอเค
อ่ะนี่ของโปรดป๊อปเลย
ขอบคุณนะ
เฮ้ย เราก็ชอบเหมือนกันอะ นี่ดาวจำได้ปะว่าเอก็ชอบอะ
อ๋อจำได้ดิ อ่ะนี่ถ้าชอบอ่ะก็กินเยอะๆเลยนะ
เรานี่ ชอบอะไรเหมือนเหมือนกันเลยเนาะ
ผมอิ่มละ ขอตัวก่อนนะ
เอ้าทำไมกินน้อยจังอ่ะ เป็นอะไรของเขาเนี่ย
เออดาว งั้นเอว่า เอกลับก่อนดีกว่า ไว้เจอกันนะ
งั้นเดี๋ยวดาวเดินไปส่ง Morning ค่ะที่รัก
อืมขอบคุณครับ
เอาเอ๊ะมานี่ก่อนสิ
มาทำไมวะเอก
พอดีว่าเบื่อเบื่อเหงาๆอะ ไม่สะดวกปะ
งั้นเดี๋ยวผมขอตัวไปทำธุระก่อนนะดาว
นี่ดาว ถามจริงเหอะ ป๊อป เกลียดอะไรเอหรือเปล่าอะ
ไม่มีอะไรหรอกเอ๊เอ๊ไม่ต้องคิดมากนะป๊อปเขาก็เป็นคนแบบนี้แหละเงียบๆแบบเนี้ย
ดาว จริงๆเอมีเรื่องจะบอกดาวด้วยนะ
อะไรหรอ
ป๊อปมีชู้
ฮะ พูดเรื่องจริงเหรอ
ก็เลยจะโกหกดาวทำไมอะ
เฮ้ย นึกไม่ถึงเลยอะว่าป๊อปจะทำแบบนี้
ผู้ชายก็แบบนี้แหละดาว เจ้าชู้กันทุกคน นี่ขนาดป๊อปอะที่มันรักดาวมาก มันยังนอกใจดาวได้เลย
ต้องเคลียร์ให้รู้เรื่องอะ
เฮ้ย เดี๋ยวก่อน ดาว ใจเย็นๆดิ ดาวก็เห็นแล้วนี่ ว่าป๊อปมันนอกใจดาวอะไม่ต้องคุยหรอก ก็เลิกกันไปเลย
เลิกก็เลิกได้นะ แต่ยังไงอะก็ต้องเคลียร์ให้รู้เรื่องก่อน
ดาว
ดาว คุณมาอยู่นี่ได้ไงอ่ะ
ฉันสิต้องถามคุณว่าคุณมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง ไหนคุณบอกว่าคุณไปทำธุระไง แล้วนี่มันอะไร
สิ่งที่คุณเห็นมันไม่ได้เป็นแบบที่คุณคิดนะ
เอ๊ะไหนว่าแกไม่ว่างไง ไงมาอยู่ที่นี่ได้อะ
เอ๊ะรู้จักผู้หญิงคนนี้ด้วยเหรอ
เดี๋ยวก่อนนะคะ ก่อนที่มันจะเป็นเรื่องใหญ่ไปมากกว่านี้ดิฉันขอแนะนำตัวก่อน ฉันชื่อซินนี่เฮมาริอายิโนโมโตะอิคิอิเตกิไดเป็น organize ค่ะ พอดีว่าฉันนัดคุยงานกับคุณป๊อป เรื่องเซอร์ไพรส์แฟนขอแต่งงานนะคะ
สวยละ
เอ๊ะจะไปไหน อธิบายมาเดี๋ยวนี้นะว่านี่มันเรื่องอะไร แกรู้อยู่แล้วว่าป๊อปไม่ได้มีคนอื่น และเขากำลังจะขอฉันแต่งงาน ทำไมแกต้องใส่ร้ายป๊อปด้วยอะ
คือ
พูดมาสิเอ๊ะพูดมาสิทำไมต้องทำแบบนี้ด้วย เราเป็นเพื่อนกันไม่ใช่เหรอ
แต่ฉันไม่ได้อยากเป็นเพื่อนกับแกว่ะดาว
ดูก็รู้ว่าคิดเกินเลย แต่เสียใจด้วยนะเอ ผมกับดาวเนี่ย เรากำลังจะแต่งงานกันนะ
รู้ รู้อยู่แล้ว ว่ามันเป็นไปไม่ได้ ไม่ต้องย้ำได้ไหม ฉันก็แค่ทำอะไรโง่ๆเราก็แค่หวังว่าสักวัน
สักวันอะไร
สักวัน ป๊อปจะหันมามองฉันบ้างไง
ฮะ นี่ แกชอบป๊อปเหรอ
ใช่ ชอบมาก เราก็ชอบมานานแล้วด้วย ดาว ฉันขอโทษนะ ฉันมันเลวเองอะแกไม่ต้องให้อภัยฉันก็ได้ หลังจากวันนี้ ฉันก็ขอให้พวกแกทั้งสองคน มีความสุข ฉันจะไปเอง
เดี๋ยว เอ๊ เอ๊ ความรักอ่ะย่อมมีอุปสรรคเป็นธรรมดานะคะ แต่คุณสองคนอ่ะ ได้ก้าวผ่านมันมาแล้ว
แต่ฉันไม่อยากเสียเพื่อนแบบเอไปนี่
ดาว ปล่อยเอ้เขาไปเถอะ ถ้าสักวันหนึ่งเขาคิดได้เนี่ย เขากลับมาเองแหละ